สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีภารกิจที่ตั้งขึ้นมาเองนะผมก็คือผมจะพยายาม save เพื่อนให้ได้นะ เพราะว่าเพื่อนในเกมเนี่ยเหมือนเขาจะพยายามเก็บ rank อยู่นะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็จะทำให้เขา rank ขึ้นให้ได้ นั่นก็คือการ save ชีวิตนั่นเอง โดยที่ผมจะจูกให้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเจอจูออนมาวันนี้ไม่รู้ว่าจะกระตุกหรือเปล่านะ คือเจอตัวนี้ทีไรก็อาจอาจจะมีอาการกระตุกได้นะครับผม แต่ว่าเกมนี้ไม่ว่าจะเจอตัวอะไรก็กระตุกได้นะ เดี๋ยวผมจะจูกให้เพื่อน <laughs> ผมขอจูก เดี๋ยวเราต้องรอส่องไฟแล้วกัน เขาไล่เพื่อนนี่ผมฆาตกรไม่ค่อยชอบไล่ผมเท่าไหร่ โอเควิ่งให้เสียงเท้าขึ้นนะผม วิ่งให้เสียงเท้าขึ้นโอเคเหมือนจะเอาผมว่ะ อ้าวแบบนี้ก็เรียบร้อยอุ้ยโอ้โหใจเย็นหลอก หลอก ใจเย็นนะ หลอกไปอีกทีนึงโอเค มาถึงเวลาที่ผมต้องจูกละ ให้เพื่อนปั่นไฟเลยนะครับผมผมว่าแต้มปั่นไฟน่าจะเป็นแต้มที่สำคัญมากๆเลยนะ โอ้เขายึกยักไปมาว่ะแล้วผมวิ่งผ่านหน้าไปหนึ่งที <laughs> โอเคยังได้อยู่มาใครที่เพิ่งหัดจูกนะผมผมแนะนำมองหลังด้วยนะ คือถ้าเรามองหลังเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยจูกง่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยผม น่าจะหลอกปะโอเคหลอกจริงด้วยแล้วผมพับเลย นี่ไงยัดไม้มาแล้วก็ส่องไฟไปก่อนหนึ่งที หัดอ่าหัดมองหลังด้วยนะผมผมว่าต่อให้จะไม่ใช่สายจูกหรือว่าอาจจะเป็นแค่สายปั่นไฟผมก็ว่าการมองหลังนี่น่าจะสำคัญมากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องเล่นให้ชินก่อนอะ เราเล่น safe zone ตรงนี้ได้ไหมนี่เบิร์ดมา เอาผมตรง safe zone ขอสักสองสามเครื่อง ก็พอพออยู่แล้วนะครับผม ตอนนี้เหมือนจะกำลังจะเสร็จไปหนึ่งเครื่องโอ้โหทิ้งเลย เฮ้ยเพื่อนโอ้โห นั่งปั่นเลยเหรอ อุ้ยสุดเกิน อุ้ย อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเขาก็เอาสุดเกิน โอ้เราแขวนตรงนี้ด้วยไง แขวนตรงนี้ด้วยไง ทำยังไงก็ได้ผมจะไม่ให้เขาตายเลยผมผมจะพยายาม save ชีวิต เขาให้ได้ทุกคน โอเคดึงเลย ไล่คนนั้นอยู่เดี๋ยวผม ขอแตะเครื่องก่อนแล้วกันเครื่องยังไม่โดนพังด้วยนะ ที่ไหนเฮ้ยเหมือนจะมาว่ะ โอเคให้ให้เขามาไล่ผมบ่อยๆนะ ดักหรือเปล่าอุ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว ใจเย็นเพื่อน เราต้องไปเล่นด้านสั้นดีกว่านะผม ด้านยาวอาจจะโดนหลอกไฟได้นะ นี่ไงหลอกไฟ หลอกไฟมือที หลอกไฟมือทีอุ้ยโอ้โหมือหลุดนิดนึงนะครับผมใจเย็นนะ เฮ้ยหลอน <laughs> ฆาตกรมานี่หลอกไฟโอเคฉีกครับผมไปเล่นตรง safe zone ดีกว่านะเล่นง่าย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เขาวิ่งมาทำไมโอ้ต้องมองให้นะเนี่ยอุ้ยใจเย็น ตีต้นไม้มาหนึ่งทีแล้วผมก็หลอกมาหนึ่งที ใจเย็นเพื่อน <laughs> เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามไหมล่ะ ฆาตกรอย่าโลกนะตียัดโอเคโอเค ฆาตกรเขาเหมือนจะเริ่มโลกแล้วนะผมเพราะว่าตีผมไม่โดนสักทีผมพับมาเลยอุ้ยโอ้โห พับช้าไปเหรอเหมือนจะมีการ delay ในการพับนิดนึงเนี่ยผมโอเคพังไม้ เราฉีกเล่นอยู่แถวบนนี่แหละผมว่าเพื่อนน่าจะปั่นล่างเอ้ยไม่ปั่นสักคนเลยนี่หว่า <laughs> ไม่ปั่นสักคนเลยโอเคโอ้โหไม้ตรงนี้เล่นยากมากๆเลยนะ ไม้ตรงนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสูงนะเราเห็นแค่หัวเห็นปะถ้าใครเล่นในมือถือนี่ผมว่าไม่น่าจะเห็นเลยด้วยซ้ำมั้ง น่าจะยัดไม้หรือเปล่า พับเลยอุ้ยโอ้โหไม่ทัน <laughs> เขาใจปิงตีผมทุกคนโอ้โหแบบนี้ไม่ไหวนะปิงตีแบบเนี้ย โอ้เพื่อนถอนเสาเหรอ คืออะไรเอาล้มมะเนี่ย เอา <laughs> จะมาถอนเสาหรือยังไงเอ่ยโอ้โหแล้วล้มสอง สวยเพื่อน เดี๋ยวจะพยายามไป รอสองคนนั้นได้หรือเปล่าเหมือนจะโดนไล่นะผมโดนตีแล้วด้วย อยู่ไหนวะ อยู่ในแม่เทพนี่แหละผมว่า อุ้ย warp ปะ warp ไปไหนอะ อยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ยโอ้โหไปอยู่ตรงนู้น เขา warp อ่าผ่านโทรทัศน์ไปได้ผม โอ้เพื่อนโอ้บอกไม่ได้วะ ผมมี perk โทรศัพท์นะแต่ว่าผมไปไม่ทันมาทุกคน การที่จะช่วยเพื่อนให้ครบทุกคนนี่มันยากจริงนะ ยิ่งในโหมดโซโล่นี่บอกเลยว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยผมที่เราจะเอาชีวิตไปแลกกับเพื่อนได้เนี่ย ผมดึงเลยเขาไม่เห็นผมมาทุกคน ผมก็ดึงเลยจังหวะนี้ เครื่องนี้ยังไม่ยังไม่เสร็จสักที ฮิวหรือเปล่าเพื่อน มาเพื่อน ออกเพื่อน เพื่อนไม่ยิงให้ผมเลยโอเคปั่นก็ปั่นวะ ผมมียืดหยุ่นเนี่ยผมถ้าปั่นแบบนี้ก็ปั่นเร็วเอาเรื่องอยู่นะยืดหยุ่นผมว่าก็เป็น perk ที่ดีมากๆเลยนะ โอเคขอฮิวก่อนแล้วกัน โหแล้วล้มแบบนี้ เอาไงดีวะเนี่ย โดนแขวนเพิ่ง phase แรกนะแล้วก็คนที่ล้มก็เพิ่งผ่านไป phase แรกเหมือนกัน เรายังพอเฮ้ยกระตุกกระตุกอะไรวะเนี่ย เหมือนจะเฝ้าว่ะ เฮ้ยไม่เฝ้าโอเคดึงได้ จะรอดไหมวะเนี่ย <laughs> ผมจะพยายามให้ดีที่สุดนะ เขาอุ้มคนนั้นโอเคผมต้องไปไปดึงเลย ผมต้องรอให้อ่ะผมต้องเป็นคนจุกอ่ะจริงๆ โอเคเครื่องนี้เสร็จแล้ว เครื่องนี้เสร็จแล้วดีที่เจอฆาตกรที่เขาแบบโลกๆหน่อยนะ ที่เรายังสามารถหลอกเจ็ดสิบสองเขาได้อยู่ มานี่เพื่อนมาผมจูเอง น่าจะได้ยินเสียงหมดละ โอเคมาข้อหมูกับผมเลย ตรงนี้ไม้สามารถคอมโบกันได้นะสามไม้เลยอะตรงเนี้ย โอเครอนิดนึงแล้วก็กระโดด มองหลังด้วยนะครับผมมองหลังด้วยนะ คนที่เล่นใหม่อ่ะ เออใจเย็นผมชอบเห็นคนที่ฝึกเล่นใหม่ๆนี่ไม่ค่อยชอบมองหลังนะผม อาจจะทำให้เราเล่นยากมากๆเลยนะถ้าเอ่อมาเล่นเกมนี้เราไม่มองหลังนะผม โอเคขอปั่นไฟก่อน หวังว่าเพื่อนจะรอดนะตอนนี้เดี๋ยวไว้โดนไล่อยู่เดี๋ยวผมสังเกตได้จากขาแมงมุมที่ ขยับเล็กน้อย ผมว่าต้องไปช่วยวะทุกคน ตอนนี้เอ่อ เกรเบียลโซมา กำลังโดนไล่อยู่เดี๋ยวผมผมต้องไปดึงคนนั้น แล้วไม่ครบด้วยนะ <laughs> ไม่รีครบตัวเองด้วยแล้วผมต้องดึงทันมั้ยเนี่ย ผมไม่ได้เอา perk สามเปอร์เซ็นต์มาด้วยไงที่ไหนวะ โอเคเหมือนจะไล่อยู่ที่ไหนสักที่ ตรงนี้น่าจะปลอดภัย เพื่อนข้ามไปไหนอะฮิวก่อน โอเค มาอยู่ไหนวะเขา warp มาทุกคน อยู่ไหนอะอุ้ยโอ้โหอยู่ตรงนี้ต้องบอกให้ โอเคบอกให้ก่อน มาไล่ผมมาเพื่อนติ๊กไปฉายเรียกแล้วกันยั่วยั่วโมโหยั่วโมโหไง โอเคมาเขามาไล่ผมแล้วทุกคน อุ้ยโอ้โหเปลี่ยน เขาไปเจอเพื่อนไม่นะ เรียบร้อย แต่ว่าคนนี้ยังไม่ตายนะ เขาไม่น่าได้เขาหันหน้าเข้ากำแพงครับผม ต้องไปตั้งหลักก่อน ยังไม่ตายนะแต่ว่าตอนนี้เรเบลโซมาเหมือนจะถือค้าแล้วนะครับผม แต่เรา น่าจะพอได้อยู่สองเครื่องนะ น่าจะพอแบบลุมปั่นได้อยู่มั้ง โอเคเดี๋ยวผมต้อง ไป save คนนั้น เขาโดนไล่ครับผม เหมือนเขาจะ เฮ้ยโดนมันอะเหมือนเขาจะหลุดปะ หมายถึงแบบว่าหลุดจากบ่าอะไรประมาณนี้เหมือนเขาจะเอาม้ามาหรือเปล่าอุ้ยตีไม่โดน กระโดดเลยหรือเปล่าฆาตกรดักทางเรียบร้อย โดนแน่ๆไม่น่าทันนะสองไฟฉายฆาตกรคนนี้เขาแบบรู้ทัน เขาหันหน้าไปไปฝั่งนู้นเลย โอเค ไม่น่าได้ครับผมเราต้องเฉียวไปก่อนเผื่อให้คนอื่นมา มาฮิวให้นะเครื่องนั้นก็ใกล้เสร็จแล้ว ฉีกไปบ้านเล็กเลย วันนี้มาเพื่อนติ๊กไฟฉายเรียกแล้วเท่าไหร่มา ยั่วขนาดนี้ ต้องไล่แล้วหรือเปล่า ยั่วขนาดนี้ต้องไล่แล้วหรือเปล่าโอ้โหไม่ไล่วะ กลับไป เราไปเจอคนนั้นโอ้โห ผมต้องดึงเหรอเจอสองคนฝั่งนั้นเลย โอเคผมต้องดึงก่อนทุกคน ไม่นะจะตายสองคนแล้วนะคนนั้นก็ใกล้ตายแล้วคนที่โดนไล่อะ ไหวปะเนี่ย โอเคต้องต้องฮิวนะ คือต้องรีบฮิวเลยคนเนี้ย เฮ้ยไปไหนอะ อย่าพึ่งนะ ฮิวก่อนโอเคฮิวก่อน มาวะต้องเนียนนะ โอ้โหวิ่งเลยเหรอ วิ่งแบบนั้น โอ้โหผมพยายามสร้างเสียงให้แล้วก็ ฆาตกรไม่สนใจผมแล้ว โหโดนแน่ๆต้องบล็อกให้ครับผมจังหวะนี้ ไม่ได้ละเพราะว่าผมยังไม่ตายนะ ผมยังพอ เล่นได้อยู่เอ้ย warp มาโอเค warp มาหลังแม่เทพเพื่อนบล็อกให้ ใจเย็นนะอุ้ยอ๋อโอ้โหแบบนี้ไม่โอเคแบบนี้ไม่โอเคเท่าไหร่โอ้โหเมื่อกี้เกือบโดนนะถ้า ถ้าแบบ ถ้าโดนคืออาจจะบล็อกได้ไม่นานมาก ไปไหนวะน่ะ warp อีกแล้ว warp ไปไหนวะ หลอนจริงนะ ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งเครื่องนะผมว่าเราควรรีบปั่นดีกว่าปะ ไม่แต่เจอเดี๋ยวไว้วะ ไม่รู้เจอไหน มีคนอยู่นี่สองสามคน เฮ้ย โหบล็อกไม่ทันมาเพื่อนโทษที สองไฟแล้วปะอ่าเรียบร้อยแล้วแบบเนี้ย เรียบร้อยแล้วแบบเนี้ย นี่ไงโอ้โห save สุดๆ save สุดๆเอาไงโอ้แค้นผมเลยมาผมจูงให้เอง ผมว่าผมน่าจะเล่นล่างได้นะ โอเคตรงนี้มีไม้เพียบเลยแต่ว่าไม้ไม่เทพเพื่อนพาไปแล้ว ขอลองหลอกไปหนึ่งทีทันไหม <laughs> ใจเย็นเพื่อนโอ้โหยัดไม้หลอกไปหนึ่งทีใจเย็นใจเย็น โอ้คนนี้เขาแบบการเจ็ดสิบสองนะ ถ้าเขาการเจ็ดสิบสองแบบนี้ผมก็ไม่เจ็ดสิบสอง เฮ้ยตีไรตีไร ใจเย็น หลอกหนึ่งทีโอเคโอ้ไม่น่าทันว่ะอุ้ยโอ้โหโอเคสวยเลยแบบนี้ เขาติดเดี๋ยวผมผมมีอะดรีนาลีนนะผมวิ่งเร็วจะจัด ขอให้เพื่อนออกสามคนก็พอใจผมพับเลย กลัวมีโนวัน <laughs> มานี่โอเคเขาน่าจะไล่ผมนะผมตอนนี้เดี๋ยวไว้เปิดประตูอยู่ไม่รู้ว่าฝั่งไหนนะ ขอเล่นบ้านเล็กก่อนแล้วกัน น่าจะพอยื้อเวลาให้เพื่อนเปิดประตูได้อยู่ ฝั่งนี้เปิดหรือยังไม่รู้โอ้ยข้ามมาโอเคเดี๋ยวผมกลับไปเล่นแมททิปแล้วกัน เล่นประมาณนี้เพื่อนน่าจะเปิดประตูได้อยู่ โอเคเหมือนจะเปิดประตูกำลังเปิดประตูที่สองนะอุ้ยโอ้โหยัดไม้ หลอกมาหนึ่งทีใจเย็นนะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่ากระตุกอย่ากระตุกหลอกยึกยักใจเย็นเพื่อน หมุนเจ็ดสิบสอง โอเคเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามโอ้ไม่น่าทันมารอบนี้น่าจะโดน ช่วงนี้คือแบบเจ็ดสิบสองไม่ค่อยได้นะผมผมแนะนำว่าให้หลอกเอาแล้วกันแบบยึกยักเหมือนที่ผมทำอ่ะประตูนี้เปิดยังวะ ไม่เปิดแล้วโอเคแต่ไปไม่ได้ทุกคนเปิดแล้วไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้ต้องกลับไปตั้งหลักก่อน กลับไปตั้งหลักก่อนผมมียืดหยุ่นนะผมกระโดดไม้เร็ว ว่าไงเพื่อนผมพับเลย พับ save เลย น่าจะเปิดสองประตูนะผมคิดว่าแต่ว่าตอนนี้เพื่อนออกไปแล้วสองคนไงไม่ใยดี <laughs> เขาไม่อยู่ไม่ใยดีเอ้ยน่าจะรอดแล้วเนี่ยแบบเนี้ย โอเค อ้าวสวยแบบนี้รอดสี่ครับผม ผมว่าอีกคนจะรอดนะ โอเค จี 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 ครับทุกคนโอ้โคตรเหนื่อยนะเกมเนี้ย <laughs> จูทั้งเกมครับผม ขอ รอดเฉยวะรอดได้ไงวะ มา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  เพื่อนอีกคนนึงไปไหนไม่รู้โอ้วิ่งเข้าคอมแมป แย่นะแบบเนี้ย แล้วโดนด้วยผมบล็อกเอง <laughs> ผมนี่ฮีโร่เออเอาไปก่อนตัวใครตัวมัน บล็อกให้หนึ่งทีนะผม แล้วผมก็กระโดดตรงนี้เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าต่างโอ้โห ผมนึกว่าหน้าต่างมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ลืมดูเลยโอ้หน้าต่างมันไปอยู่ฝั่งนู้นโอ้โหแบบนี้เขินเลย แย่ละ เพื่อนมาดึงผมผมมีลูกเองนะแต่ผมยังไม่อยากใช้ต้นเกมนะผมยังไม่คุ้มเท่าไหร่ โอเควิ่งเลย วิ่งเลย มองหลัง โอ้แล้วโดนไปก่อนหนึ่งที โดนไปก่อนหนึ่งทีไงเฮ้ยเหมือนเขาจะไล่ผมปะเนี่ย ไล่ผมเหรอยกโยนโอเคสวย เหมือนจะกลับไปละ โอเคเจอกระต่ายนี้บอกเลยถ้ามีรอบ safe zone สวยๆนะ วนยาวๆอ่ะ เฮ้ยเหมือนเขาจะกลับมาอุ้มหรือเปล่าทันหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ไม่น่าทันว่ะทุกคนไกลเกิน มันเป็นไฟฉายเหลืองด้วยไงก็เลยแบบ ส่องไม่ถึงแน่ๆตอนนี้ห้าเครื่องอยู่เลยยังไม่มีใครปั่นไฟสักคน ผมว่ามันต้องปั่นไฟว่ะ ต้องปั่นไฟต้องปั่นไฟ โอเคปั่นเครื่องนี้เลยกัน น่าจะยังพอได้อยู่นะ ผมต้องไปดึงปะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าอีกคนนึงอยู่ไหนอะ แล้วผมไม่รู้ว่าเอ่อ ชื่ออะไรวะวิกตอริโออะวิกตอริโอนั่งฮิวเพื่อนหรือว่าฮิวตัวเองแต่ผมน่าจะฮิวตัวเองมากกว่าผมเห็นขวาน บินไปฝั่งขวาบนเมื่อกี้น่าจะไล่ เอ่อเกบี้โรโซมานะผม อ่าเรียบร้อย ผมดึงเลยจังหวะนี้ไม่มีใครปั่นไฟสักคน ไม่มีใครแตะเครื่องปั่นไฟสักคน ผมฮิวให้ไปไหนวะนะ ไม่ทำไมกดฮิวไม่ได้อะ โอเคฮิวก่อนเอ้ยโอ้เพื่อน <laughs> ไม่ผมจะฮิว <laughs> ผมมียืดหยุ่นไงโอเคไม่ฮิวก็ได้ไม่ฮิวก็ไม่ฮิว ผมมียืดหยุ่นไงเพราะว่าผมฮิวเร็วอุ้ยโหเจอผมว่ะ โอเคป่ะผมจู้ให้ ไม่รู้ว่าจะได้นานหรือเปล่านะรอบหินนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ มันค่อนข้างที่จะบังวิสัยทัศน์มากๆเลยนะ เอาไงเพื่อน ยกหรือเปล่าอ่ายกมา สองขวาแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้โอเค ผมพับเซเลยดีกว่าปะพับเลยอุ้ยโอ้โหอุ้ยไม่โดนโอเค ยังยังได้อยู่เฮ้ยทันไหมเนี่ยไม่ทันว่ะน่าจะโยกหนึ่งทีว่ะทุกคน ไม้รอบนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมต้องปั่นเครื่องเนินตรงนี้ให้ได้ครับผมเพราะว่าเครื่องแถวนี้น่าจะติดกันมากๆฮิวก่อนเพื่อน โอเคเขาจะกลับมาซ้ำผมมาเนี่ยโอ้ยกลับมาจริง ไม่เป็นไรผมมี perk โทรศัพท์แล้วผม perk โทรศัพท์นะผมสามารถยื้อได้อยู่สักหนึ่งรอบ โอเคมาวนรอบสวยๆยาวๆเลยตรงเนี้ยรอบมาหนึ่งที ใจเย็น เฮ้ยโอ้โหเสร็จไปหนึ่งเครื่องว่ะปราบปื้ม ปราบปื้มหัวใจ โอเควนยาวๆครับผมหลอกไฟหรือเปล่าไม่รู้วนไปก่อน ยึกยักหรือเปล่าอ่ายึกยักโอ้โหแบบนี้น่าจะโดนนะ น่าจะโดนนะแต่ไม่เป็นไรเรามี perk โทรศัพท์ไงเพื่อนต้องรีบปั่นไฟด่วนเลยตอนนี้เหลือสามเครื่องโอ้ตรงนี้มีมีคนปั่นเหรอตรงนี้ไม่มีไม้นะผมพับไปแล้ว แบบนี้อาจจะต้องฉีกครับผมมองหลังด้วยนะถ้าเจอกระต่ายอ่ะเห็นปะถ้าเราไม่มองหลังเราอาจจะโดนได้นะผม มาเขาเหมือนจะตามผมยาวๆเลยทุกคนแมทเทพนี่ไม่ค่อยเหมาะอุ้ยโอ้โหลืมดูหน้าต่าง <laughs> เกือบโดน ลืมดูหน้าต่างครับผมแมทเทพผมไม่ค่อยชอบเล่นกับกระต่ายนะเพราะว่าเล่นยากครับผมเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอเคมองหลังครับผมมองหลังหลักๆเลยการเจอกระต่ายเนี่ยการที่เราจะจูให้ได้นานๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้มองหลังนะ ฉีกเลยเขาจะเล่น step เดิมมั้ยเนี่ยยกเป้า ตรงหน้าต่างมีสิทธิ์ โอเคยังทันอยู่ รู้ทั้งรู้ว่าเขาจะโยนตรงหน้าต่างแต่ก็ยังวิ่งมานะผมเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะไม่เอาปะ ไม่เอาหรือพักเก็บขวานวะน่ะ น่าจะไม่เอาแหละมั้ง โอเคฮิวก่อนเอ้ยโอ้โหมาว่ะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะอุ้ยโอ้โหอยู่ตรงนี้ <laughs> ผมไม่เห็นเขาอะไรวะเนี่ยโอ้แม่เทพไม่ค่อยชอบเลยว่ะตรงนี้ พับเลยแล้วกัน พับ save เลยครับผม โอเคพังไม้เราเล่นรอบตัวนี้น่าจะโอเคกว่านะแต่ว่ามันไม่ไม่ใช่ safe zone นะผมอาจจะโดนได้อุ้ยโอ้โห headshot เลยจังหวะนี้โอ้โหเกินเวอร์ไปแล้ว <laughs> hitbox สวยเพื่อน รีบฮิวผม ต้องรีบฮิวผมด่วนเลยโอเค ตอนนี้ผมใกล้ตายแล้วนะ คือถ้าโดนแขวนอีกทีนึงคือผมตายแน่ๆแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อนยัง พอรอดอยู่ผมรอ save ก่อนเลยแล้วกัน จังหวะนี้ผมไม่รู้ว่า ผมมีไอไออ่า perk โทรศัพท์แล้วผมผมสามารถน่าจะบล็อกเพื่อนได้อยู่ ได้อยู่สักหนึ่งรอบแต่ว่าผมรอส่องไฟดีกว่า เพื่อนยังไม่ตายนะผมยังไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยง ได้ไหมวะเนี่ยผมต้องบล็อกปะเนี่ย ต้องบล็อกปะเนี่ยเอาบล็อกให้ก็ได้ เฮ้ยโอเคมาบล็อกให้ก็บล็อกให้หนึ่งที บล็อกให้หนึ่งทีโอ้วิ่งหมดต้นไม้อีกโอ้โหเพื่อน สองทีเลยไปผมมี perk โทรศัพท์ สองทีเลย โอเคโอ้โหผมโคตรถวายชีวิตให้เพื่อนเลยทุกคน โอ้แล้วเขาก็เอาเพื่อนยับๆเลยว่ะ เขาไม่เอาผมเลยนะผมจะตายแล้วด้วย ผมต้องหาที่แกะแกะตัวเองก่อนแกะแผลลึก ให้เพื่อนเอ้ยเพื่อนวิ่งไปฝั่งนู้นโอ้โห ไปนะเอ้ยตรงนี้มีคนหนึ่งคนโอเคเอ้ยไปไหน ไปไหนโอเคดีที่เขายังเห็นผม โอเคสวยแล้วก็ ปั่นเครื่องนั้นเพื่อนปั่นเลยตรงผมว่าน่าจะปั่นฟรีอะไปหรือเปล่าวะนะ ไม่รู้ว่าสื่อสารรู้เรื่องหรือเปล่านะ ล้มสองแบบนี้โอเคเหมือนโอเคสวยเพื่อนอีกคนไปปั่นไฟ ต้องมีคนปั่นไฟนะเดี๋ยวผมจะพยายาม เอ่อแลกชีวิตกับเพื่อนแล้วกัน <laughs> แต่ว่าต้องหาจังหวะรอเขาดึงก่อนโอเครออุ้มไม่ใช่ดิพูดผิดไปเรื่อยแล้วเนี่ยโอ้โห ลิ้นเริ่มพัน ภารกิจผมจะสำเร็จหรือเปล่าในการช่วยเพื่อนเนี่ย โอเค ไปก่อนเพื่อน ผมขอรอดึงคนนี้ก่อนแล้วกัน คนนี้ก็ยังไม่ตายนะแต่ตอนนี้ก็ผมเนี่ยจะตายแล้ว <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่ามีคนเนียนปั่นอยู่นะไม่เป็นไร ผมว่าแต่ละที่ยังมีคนปั่นอยู่ผมว่ายังไงเกมก็มีโอกาสชนะได้นะ ไม่เหมือนจะไปหาคนนั้นป่ะ คนนั้นหยุดปั่นไฟไปแล้ว โอเคแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเขาล้มก็ ยังพอมีโอกาสนะ ดึงเลย ดึงเลยเพื่อนไปก่อนน่าจะกลับมาเสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆนี่ไงโอเค กลับมายิงด้วยต้องบล็อกให้อีกปะเนี่ย ต้องบล็อกให้อีกปะเนี่ยเพื่อนผมไม่มี perk โทรศัพท์แล้วนะฮะ โอ้ยโอ้โห ส่องไฟได้ไหมวะ อ้าวถามแล้วมาฝั่งนี้โอเคสวยอุ้ยไม่ทัน โอเคเพื่อนเพื่อนมีแทงหลังนะ เดี๋ยวนี้เพื่อนมีแทงหลัง ส่องบอร์ดไว้ก่อน เครื่องนั้นเหมือนจะได้เยอะแล้วนะเดี๋ยวผมไปปั่นเครื่องนั้นช่วยกันแล้วกัน ปั่นสองจะได้แบบ เร็วๆไง แต่ว่าคนนั้นจะตายแล้ววะผมต้องไปบล็อกหรือเปล่าเนี่ย ไม่แล้วกันขอปั่นไฟเอาเฮ้ยมาเหรออุ้ยโอ้โห ไปเพื่อน <laughs> วิ่ง ขอเน้นตรงนี้เลยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า อย่านะ วิ่งมาสองคนแต่เห็นคนเดียว เฮ้ยเขาไม่เห็นผมจริงว่ะ งั้นผมก็เนียนปั่นดิครับรออะไรจังหวะนี้ เห็นนะ แต่ผมขอเก้าเก้าไว้ก่อน เพราะว่า ผมจะไปดึงเพื่อนก่อนนะผมไม่รู้ว่าเพื่อนมีแทงหลังหรือเปล่า ถ้าเพื่อนมีแทงหลังก็เผื่อจะได้ใช้ด้วยผม เหมือนเขาจะไล่ใครวะเฮ้ยเฝ้าเหรอโอ้โหเฝ้าจริงด้วย ช่วยไงวะเนี่ย ช่วยไงวะเนี่ย หรือผมควรติดวะแต่ว่าไม่เป็นไรมาละดึงเลยแล้วกัน ดึงเลยเพื่อน ไปครับผมตัวใครตัวมันอุ้ยโอ้โหสวยมีคนไปติดพอดีแล้วอีกคนนึงมีอะดรีนาลีน อ่าแบบนี้ก็น่าจะรอดนะ ประตูเกิดบนแล้วก็ซ้ายกลางนะครับผมบนแล้วก็ซ้ายกลางนะ ผมต้องไป save ใครอีกวะเนี่ยวิกตอริโอเหมือนจะไล่วิกตอริโอหรือเปล่า โอเคตอนนี้มีคนเปิดเปิดประตูอยู่นะ น่าจะไล่วิกตอริโอนะแต่ว่าวิกตอริโอยังไม่ตายนะผมเรายังพอ save ได้อยู่อุ้ยโห อะไรผ่านหน้าแวบๆผ่านหน้าแวบๆขอหาที่หลบก่อนมัน เฮ้ยไม่เอาหรอ โอ้ทิ้งเฉย โอเคทิ้ง ไม่รอดหนึ่งว่ะทุกคนผมทำ <laughs> โอ้โหไม่รอดหนึ่งตายแล้วคนนั้นอะดึงไม่ได้ละ โอ้โหไม่เป็นไร รอดสามก็ถือว่าชนะอยู่นะ ยังพอได้อยู่ผมว่าคนที่ตายเนี่ยก็ไม่น่าจะลบปะ ผมคิดว่าน่าจะบวกศูนย์ไม่ก็บวกหนึ่งอยู่แหละ ฝั่งไหนวะผมจะออกได้ปะนะสรุปผมตายแทนอันนี้ก็ไม่เอานะ โอเควันนี้น่าจะรอดนะผม โอเครอดสามก็ถือว่าชนะอยู่นะ จี จี เลยเกมนี้ผมว่าผมน่าจะบวกอยู่ โอ้ทำขนาดนี้ไม่บวกก็ก็แย่ละ ฆาตกรมาแล้วเอ้ยโอ้ยเกือบโดนเอ้ยเพื่อน ทำท่าอะไรวะน่ะใจเย็น โอเคครับผม จี จี เกมนี้ถือว่าสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีสองไฟหนึ่งที เฮ้ยโอ้โหวิ่งติดขอบประตู โอเคแบบนี้น่าจะรอด สวย
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้